ที่มีอายุระหว่าง 13-15 ปี พบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นถึง 5.3 เท่า และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง จะต้องเน้นย้ำด้านการควบคุมยาสูบโดยเฉพาะการนำเข้าการขายผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกรูปแบบ เป็นการตัดวงจรไม่ให้เด็กมัธยมศึกษาจัง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมและโรงเรียนมัธยมปทุมธานี ผู้แทนศูนย์วิจัยการจัดการความรู้เพื่อการควบคุมสูบบุหรี่ เด็กและเยาวชนก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอันตราย เด็กและเยาวชนก็สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ยาสูบในรูปแบบใหม่ภัยบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย ในการจะช่วยให้เกิดแนวทางในการดำเนินการเพื่อให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ามัธยมและโรงเรียนมัธยมจังหวัดปทุมธานี ศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อควบคุมเราพยายามที่จะกระตุ้นนะคะแล้วก็เตือน นักศึกษากิจกรรมต่อไปของเราเราคงจะเป็นเครือข่าย การสูบบุหรี่การป้องรวมกับนักศึกษาเก่าอีกก็จะประมาณ 1,000 คนในการที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะเราก็อยากเห็นความก้าวหน้าของการดำเนินงานต่อไปแล้วก็คิดว่าทีมงานของเราคงจะมีการประเมินผลแล้วก็ติดตามแล้วก็
ในโอกาสนี้ด้วยครับขออนุญาตอาจารย์อยู่บนเวทีก่อนนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์คณะผู้บริหารนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะฮะด้วยความตั้งใจนะเราต้องชื่นชมกันและกันนะฮะกดไลค์เลยครับ ชุมชนนะสิ่งที่เกี่ยวข้องหน่อยนะฮะแล้วเราก็ดีแล้วครับเราจะได้กระจายออกไปและภาพเหล่านี้ทั้งหมดจะเป็นภาพที่ กระทรวงศึกษาธิการจากโครงการวิทยาสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยใน
Nestled in the heart of innovation, our faculty stands tall as the eighth most popular choice. Students from abroad, including Sweden, Canada, England, China. Our students have made their mark in research, innovation, and ethical practices. Our campus.
ช่วงแรกของเช้ากิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ที่นำไปสู่ผลสำเร็จมุ่งสู่โรงเรียนปลอดบุหรี่อย่างยั่งยืนนะคอนเซ็ปต์อีกนิดนึงนะขออนุญาตคุณครูเป็นเหลียวหลังแล้วเราจะแลหน้าอย่างไรนะฮะเพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการพัฒนาต่อไปนำไปสู่
ปัญหา ที่ผ่านมาของธรรมศาสตร์เรื่อง สิ่งหนึ่งที่เราจะดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ก็คือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเรานะครับปัญหาน้อยมากๆแต่ถ้าห้องไหนที่ศึกษาปล่อยปละละเลย ปัญหาTK Market นะครับเรามี TK Basketball เรามี ว่า มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างและสิ่งที่เราดำเนินการ